เกาลัด วันนี้ Food to Lover ชวนคุณมาสัมผัสกับความอร่อยอบอุ่น ที่มาพร้อมกับฤดูหนาวครับ ถั่วเปลือกแข็งเนื้อนุ่ม รสชาติหวานมัน ที่ไม่เพียงเป็นของว่างยอดนิยม แต่ยังอัดแน่นด้วยคุณประโยชน์ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า เกาลัดมีความพิเศษอย่างไรบ้าง และดีต่อร่างกายแค่ไหน อย่างแรกเลย เกาลัดโดดเด่นด้วยใยอาหารสูง ซึ่งช่วยส่งเสริมการขับถ่ายและสุขภาพลำไส้ครับ ใยอาหารในเกาลัดช่วยเพิ่มปริมาณกากใยในระบบทางเดินอาหารทำให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดีขึ้น ลดปัญหาท้องผูก และยังช่วยให้รู้สึกอิ่มนานขึ้น ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก และดูแลสุขภาพลำไส้ ถัดมา เกาลัดยังอุดมไปด้วยวิตามินซี ซึ่งช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงครับ เกาลัดเป็นหนึ่งในถั่วไม่กี่ชนิดที่มีวิตามินซีสูง ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่จำเป็นต่อการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยให้ร่างกายสามารถต่อสู้กับเชื้อโรค และลดโอกาสการเจ็บป่วยได้ง่ายขึ้น การทานเกาลัดจึงเป็นวิธีง่ายๆ ในการเติมวิตามินให้ร่างกาย และสุดท้าย เกาลัดมีคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ซึ่งให้พลังงานที่ยั่งยืนแก่ร่างกายครับ คาร์โบไฮเดรตในเกาลัดจะถูกย่อยและดูดซึมอย่างช้าๆ ทำให้ร่างกายได้รับพลังงานอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่แบบเร่งด่วนที่ทำให้ระดับน้ำตาลขึ้นลงเร็ว จึงช่วยให้อิ่มนานขึ้น และมีพลังงานเพียงพอสำหรับการทำกิจกรรมต่างๆ ได้ตลอดวันครับ เห็นไหมครับว่า เกาลัดไม่ใช่แค่ของว่างอร่อยๆ แต่เป็นถั่วเปลือกแข็งมาก ประโยชน์ที่เต็มไปด้วยใยอาหาร วิตามินซี และพลังงานที่ยั่งยืน อยากรู้ว่าเกาลัดเอาไปทำเมนูอะไรได้บ้าง ถ้าชอบเคล็ดลับดีๆ เกี่ยวกับอาหารและสุขภาพ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Food to Lover ไว้ด้วยนะครับ คุณผู้ชมยังสามารถรับชมวิธีการปรุงอาหารเมนูต่างๆ ในคลิปยาวของเรา เพื่อดูว่าวัตถุดิบที่มีประโยชน์เหล่านี้นั้น สามารถนำไปทำเมนูอะไรได้บ้างนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไปในคลิปหน้าครับผม